สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thongchai Time อี พี นี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปกางเต็นท์ที่เขาใหญ่กันครับ ลานกางเต็นท์ลำตะคอง
หนึ่งนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเที่ยงลิงกัดกันนะครับดังมากนอนไม่หลับอากาศตอนนี้สิบเก้าองศา
เราไปเริ่มที่ภูเขาสูง เดินทางไปด้วยใจร้อนแรง ผ่านป่าเขาและลำธารเย็น ชีวิตนี้ฉันครื้นเครง กางเต็นท์กลางป่าใหญ่ แคมปิ้งมีความหมาย คืนเดือนใต้แสงดาวเบา รักในใจนั้นแสนหวาน
เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของระยะทางกันก่อนละกัน ทริปนี้ผมใช้ระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ รวมทั้งไปแล้วก็วนเที่ยวบนเขาใหญ่นะครับ ประมาณ สองถึงสาม จุด นี่แค่ระยะทางขาขึ้นนะครับ ส่วนขาล่องผมยังไม่ได้รวมเนาะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ประมาณกลางๆคลิปละกัน เรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับสองวันหนึ่งคืน เดี๋ยวมาดูกันก่อนดีกว่าว่าผมมีไปไหนบ้าง ออกจากบ้านเลยสถานที่แรกที่เราไปก็คือสถานที่กางเต็นท์ลำตะคอง ไปถึงลานก็กางเต็นท์นะครับ เก็บข้าวเก็บของ ช่วงเย็นๆผมก็ออกไปหอดูสัตว์หนองผักชี บริเวณนี้นะครับจะมีสถานที่จอดรถให้อยู่ แล้วก็เดินเท้าไปประมาณ เก้าร้อย เมตรนะครับ เพื่อที่จะไปยังหอดูสัตว์หนองผักชี ความสูงประมาณตึก สี่ ชั้นนะราวๆนั้น หลังจากเดินชมวิวทิวทัศน์นะครับที่หอดูสัตว์หนองผักชีเสร็จนะครับ ขากลับได้ยินเสียงช้างร้องดังมากนะครับ รีบไปดูเลย สถานที่ต่อไปก็คือโป่งชมรมเพื่อนนะครับ บริเวณนี้ช่วงเย็นๆก็จะมีช้างนะครับออกมาเล่นออกมากินดินบริเวณโป่ง ส่วนเช้าอีกวันผมก็ไปจบคลิปที่น้ำตกเหวสุวัตส่วนรายละเอียดดีเทลลึกๆไปติดตามชมได้ในคลิปครับ
ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ รถเยอะมาก <laughs> รู้สึกว่ารถติดมากเลยนะ วันนี้เป็นวันเสาร์ นะครับ รถก็คงจะติด แบบนี้ปกติแหละมั้ง ปกติผมไม่เคยออกสายขนาดนี้ไง ผมก็เลยไม่ค่อยเห็นเส้นนี้ รถติดเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาล วันนี้ออกวันเสาร์นะครับ สายๆเลย <laughs> เพราะว่าทริปนี้เราไปกัน ที่เขาใหญ่นะครับ ตรงนี้เองนะครับ ไม่ไกลจากบ้านมากเนาะ ก็ประมาณสัก ร้อยห้าสิบ ไม่เกิน ร้อยหกสิบ โลประมาณนี้นะครับ ถึงลานกางเต็นท์ วันนี้ก็เลยชิวๆนะครับ ออกสายได้ และทริปนี้ก็คงจะเป็นทริปแรกนะครับ ที่ผมออกทริปคนเดียวอีกแล้วนะครับ เพราะว่า คุณเรนะครับ อาจจะต้องพักการเดินทางยาวๆไปก่อนช่วงนี้นะครับ จนกว่า จะคลอดน้องออกมาก่อน ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ รู้สึกว่า รถติดตลอดเส้นทางเลยนะฮะ ไม่มีโล่งเลยนะ ประมาณนี้ตลอดเลยตั้งแต่ออกจากบ้าน นะครับ หน้านวนครมายัน อ่า อยุธยา นะครับ มาฝั่งวังน้อยมาโซนนี้แล้วก็ยังติดอยู่ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ เรา มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสระบุรีกันแล้วนะฮะ สระบุรีครับ เดี๋ยวผมว่าจะหา ทานข้าวก่อนนะที่จังหวัดสระบุรีนี่แหละเพราะว่า ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยได้เวลา แวะทานข้าวฮะหาอะไรลงท้องหน่อยนะฮะไม่ไหวแล้ว <laughs> ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบหกนาทีนะครับเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันด้วยเลยละกันนะครับตั้งแต่ออกจากบ้านมาก็ยังไม่เติมเลย ตอนนี้ออกจากบ้านมาได้ ห้าสิบสามจุดเก้า กิโลเมตรแล้วนะครับก็ถือว่า มาหนึ่งในสามละ นะครับเพราะระยะทางทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลเนาะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับได้มา หกจุดเก้าสอง ลิตรนะครับวันนี้ลิตรละ สามสิบหกบาทสิบสตางค์ เดี๋ยวน่าจะ ทานเบอร์เกอร์คิงก่อนละกันไม่ได้ทานนานแล้วนะเบอร์เกอร์คิง ก็ประมาณสัก เกือบปีได้แล้วแหละนะครับที่ ไม่ได้ทานเนาะ
เราไปเริ่มที่ภูเขาสูง เดินทางไปด้วยใจร้อนแรง ผ่านป่าเขาและ
ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับเราจอดพักกันค่อนข้างที่จะนานนะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลย ไปฮะเดินทางกันต่อเราอยู่กันบนถนนมิตรภาพนะครับหมายเลขสองอุณหภูมิปัจจุบัน สามสิบห้า องศาระยะทางที่เหลืออยู่อีกนะครับตอนนี้เนาะก็ หกสิบสอง กิโลเมตรครับใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีอันนี้คือผม mark จี พี เอส ที่จุดกางเต็นท์ของเราเลยนะจุดกางเต็นท์ลำตะคองนะครับอยู่ด้านบนเขาใหญ่นั่นแหละ มาดูกันว่าวันเสาร์นะครับวันนี้คนจะเยอะมากน้อยแค่ไหน เราเข้าที่กางเต็นท์ค่อนข้างที่จะช้านะครับ ไปถึงจุดกางเต็นท์ก็ประมาณสัก บ่ายสามโมงนะครับคิดว่าประมาณนั้นค่อนข้างที่จะช้าแล้วแหละยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอปากช่องนะครับพอเข้ามาบริเวณ ละแวกเขาใหญ่นะครับรู้สึกว่าอากาศจะเริ่มเย็นตัวลงนะครับเพราะว่าอุณหภูมิหน้าปัดเรือนไมล์ alert ปัจจุบันนะครับสามสิบเอ็ดองศา ก็ก่อนเข้ามาบริเวณนี้นะครับอยู่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก องศาราวๆนั้นเนาะ
นาน Thongchai Time ท่องเที่ยวไป ทุกการเดินทางคือเรื่องใหญ่ ร่วมเดินทางสู่ฝันไกล ทุกที่เราไป ด้วยใจร้อนแรง
อึบอึบถึงแล้วนะฮะเจ็ดสิบเอ็ด อ่าทางที่เราเลี้ยวมาเนาะต้องสามแยกก่อนที่จะไปขึ้นเขาใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นเจ็ดสิบเอ็ดสาขาเขาใหญ่กุดคล้านะครับ ไปทำเวลากันหน่อย จะได้ไป รีบจับจองพื้นที่กางเต็นท์ เดี๋ยวเรามาชำระค่าบริการกันนะครับ หลบหน่อยหนูดำโอ้ย เกือบสวบละ ปึ๊บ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 มอไซค์น่าจะมาช่องนี้ โอเค ปึ๊บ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 
หกสิบบาทครับ
ครับผม ไปกางเต็นท์ก็ไปชำระค่าบริการด้านบนอีกทีใช่ไหมครับ โอเคครับ
เดี๋ยวขออนุญาตสรุปค่าใช้จ่ายนะครับที่เกิดขึ้นภายในทริปนี้เนาะค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับก็จะแบ่งเป็นค่าน้ำมันนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าอาหารและเครื่องดื่ม ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถัดมาก็จะเป็นค่าเข้าอุทยาน สี่เปอร์เซ็นต์ ค่าสมุดอุทยาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าลานกางเต็นท์ สองเปอร์เซ็นต์ และค่าของฝาก สิบสามเปอร์เซ็นต์ จริงๆส่วนนี้ไม่จำเป็นก็ได้นะครับอยู่ที่เรา manage ว่าจะซื้ออะไรไปฝากคนที่บ้านไหม
นี่นะฮะ เป็นป้ายมรดกโลกของเขาใหญ่นะครับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับสถานที่ยอดฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะที่ไปมาหาสู่ก็จะเป็นจอดถ่ายรูปจอดเซลฟี่ชั้นดีเลยนะครับ แต่เราคงไม่ได้จอดนะฮะตอนนี้จะบ่ายสามแล้วเดี๋ยวไปจับจองสถานที่ลานกางเต็นท์ก่อนละกันเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่เหลือให้เรากางให้เราจองนะฮะเพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะนะวันนี้
ขับรถตรงมาเรื่อยๆนะครับซ้ายมือก็จะเจอศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนาะผมแวะเข้ามาฮะจุดประสงค์ก็คือหาซื้อสมุดประทับตราของอุทยานเพราะอีกความฝันหนึ่งผมก็อยากตามล่าตราประทับของอุทยานในประเทศไทยให้ครบนะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าพอเข้าไปถึงด้านในนะครับหากเราไม่ทราบว่าซื้อที่ไหนก็ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่เนาะเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้เราไปที่ร้านค้าสวัสดิการซึ่งอยู่ใกล้ๆกับจุดประชาสัมพันธ์เลยหลังจากซื้อเสร็จแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ประทับตราสแตมป์ให้ได้เลยเนาะค่าซื้อหนังสือเดินทางท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะครับเล่มละหนึ่งร้อยบาท
ขวามือมีน้องกวางนะครับโอ้โห ออกมาเล็มหญ้าอยู่ข้างถนนเลยฮะ แล้วไม่กลัวลงกลัวรถเหรอลูกเอ้ย โอ้ยขนฟูฟ่องเลยถึงแล้วนะครับสถานีกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ มาดูกันว่าเรา จะมีที่ว่างเหลือให้เรากางไหมโอ้โห ทุกคน คนเยอะมาก ตามคาดนะฮะ คนเยอะมากจริงๆ มากางเต็นท์ครับ
กี่คนคะ คนหนึ่ง
อ่า คนเดียวครับ ค่าบริการเท่าไหร่ครับ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาท
ชื่ออะไรคะ
อ่า ธงชัยครับ ขอบคุณครับ
ขี่ตรงไปเรื่อยๆนะครับเลาะขวาไปเรื่อยๆจนสุดทางเลยนะฮะก็จะมี จุดบริการห้องน้ำนะครับก็คงจะมีตรงนี้แหละที่พอจะว่างให้กางเต็นท์ได้เรากางเต็นท์กันติดห้องน้ำเลยนะฮะด้านขวาหลังจากเลือกทำเลที่ตั้งนะครับอยู่สักพักหนึ่งเนาะถอยรถเข้าจอดนะครับผมก็เริ่มกางเต็นท์กันเลยนี่ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมใช้ชุดเต็นท์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับครั้งแรกใหม่แกะกล่องเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเพิ่งไปซื้ออุปกรณ์แคมปิ้งนะครับพวกเต็นท์เก้าอี้พวก tarp พวก flysheet groundsheet ต่างๆต้องบอกเลยว่าผมเก้งๆกังๆมากนะกางถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับก็เรียนรู้กันไปนะครับกางไปดูคู่มือการกางเต็นท์ไปค่อนข้างที่จะทุลักทุเลอยู่สักพักหนึ่งแต่ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนร่วมเต็นท์อย่างพี่หมูและพี่เอะนะครับมากๆช่วยแนะนำหลายเรื่องเลยนะครับช่วยผมกางเต็นท์ด้วย <laughs> การที่เรามีเพื่อนร่วมเต็นท์ที่ดีนะครับทำให้เรารู้สึกปลอดภัยขึ้นมาเยอะเลยทำให้การกางเต็นท์ครั้งแรกในชีวิตคนเดียวครั้งนี้ดู soft ลงไปเยอะทำให้ความรู้สึกกลัวหรือว่ากังวลในสิ่งต่างๆนะครับ soft ลงได้เยอะมาก
ทุกการเดินทางคือเรื่องใหญ่ ร่วมเดินทางสู่ฝันไกล ทุกที่เราไป ด้วยใจร้อนแรงปุยเมฆลอยเคลื่อนคล้อยฝันเราไม่เคยหยุดนิ่ง
ผมซื้อหมอนแล้วก็ที่นอนนะครับแบบพองลมอัตโนมัติแล้วก็เป่าลมช่วยด้วยนะครับบอกเลยว่า <laughs> แอบหน้ามืดอยู่เหมือนกันนะอาจจะเพราะน่าจะยังไม่ชินแต่โดยรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นที่นอนพองลมอัตโนมัติหรือว่าหมอนเป่าลมความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถือว่าใช้ได้อาจจะไม่ดีเท่าหมอนที่เราใช้นอนกันที่บ้านแต่มันก็ช่วยได้ค่อนข้างที่จะมากอยู่เหมือนกันสำหรับการนอนหลับนอกบ้านหรือการออกมาแคมปิ้งแบบนี้นะครับเรากางเต็นท์ยังไม่เสร็จดีนะครับเจ้าถิ่นก็มาแอบด้อมๆมองๆแล้วนะครับลิงค่อนข้างที่จะดื้อเลยนะแถวนี้บ่อยครั้งมากนะครับที่น้องมารื้อเต็นท์ค้นเต็นท์นะครับของสายแคมปิ้งเนาะสำหรับใครที่มีการประกอบอาหารนะครับกลิ่นยั่วยวนน้องอยู่แล้วนะครับน้องจะลงมาขโมยอาหารเราได้ง่ายๆเลยถ้าเราไม่นั่งเฝ้านะครับเอาเป็นว่าเผลอไม่ได้แล้วกันน้องเปิดได้ทุกเต็นท์น้องเปิดได้ทุกกล่องประวัติต่างๆผมก็ได้ข้อมูลจากพี่หมูแล้วก็พี่เอะเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นผู้มีประสบการณ์เนาะมากางเต็นท์บริเวณจุดนี้ประมาณ สองถึงสาม รอบได้แล้วหลังจากกางเต็นท์เสร็จนะครับเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ปิดเต็นท์ให้มิดชิดเลยผมก็จะออกไปส่องสัตว์ขอฝากเต็นท์ไว้กับพี่หมูแล้วก็พี่เอะละกันพี่หมูนะครับแนะนำทางใหม่ๆให้เราด้วยทางที่ผมไม่เคยไปเลยนะมาเขาใหญ่ก็หลายครั้งแต่ว่าไม่เคยไปเส้นนี้เลย
ตอนนี้ผมกำลัง ออกเดินทางนะครับ ออกจากลานกางเต็นท์ของเราเนาะหลังจากกางเต็นท์เก็บของกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เส้นทางลับมาจากพี่หมูนะให้ออกจากลานกางเต็นท์แล้วก็เลี้ยวซ้ายประมาณร้อยเมตรนะครับ จะมีทางเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งยาวไปจนถึงอ่างเก็บน้ำสายสอน ฝั่งนี้ผมไม่เคยไปนะ เพราะว่า ไม่รู้จักเลย <laughs> ไม่ได้รู้จักเลย ชมทิวทัศน์นะครับ มีป้ายชมทิวทัศน์แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายไปเลย โอ้ยบรรยากาศดีทุกคน <laughs> บรรยากาศดีมาก
เราไปเริ่มที่ภูเขาสูง เดินทางไปด้วยใจร้อนแรง ผ่านป่าเขาและลำธารเย็น ชีวิตนี้ ช่างครืนเครง กางเต็นท์กลางป่าใหญ่ แคมปิ้งมีความหมาย
บรรยากาศเงียบสงบนะครับ รู้สึกผ่อนคลายมาก ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับ เจอพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งเนาะเราก็ได้คุยนะครับสนทนากันนิดหน่อยนะครับ พี่เขากางเต็นท์ไว้ที่ ลานกางเต็นท์ลำตะคองที่เดียวกับเรานะครับ แล้วก็เดินลัดมา มันจะมีทางเดินลัดมาฝั่งนี้นะครับ ผมไม่เคยเดินแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมี <laughs> ก็ขับรถมาแล้วกันนะครับ พี่เขาก็เดินมาจากลานนะครับ เดินมาเรื่อยๆ มีกล้องส่องทางไกลอันหนึ่งเนาะ ก็เดินไปแล้วก็ส่องสัตว์ไป ผมว่ามันก็จะ ได้อีก feel หนึ่งนะ คงจะ สนุกน่าดูนะครับ พอเราขี่จนมาถึงบริเวณสามแยกตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราตรงไปเลยเนาะ ก็จะเป็นโซนของบ้านพักเจ้าหน้าที่นะครับ ก็เป็นทางตันนะครับ ไปต่อไม่ได้ ขึ้นไปก็ต้องวนกลับมาตรงนี้อยู่ดีนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายไปเลย ปล่อยให้ footage นะครับดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ผมขออนุญาตสรุประยะทางทั้งหมดของทริปนี้เลยละกัน ระยะทางทั้งหมดนะครับที่เราใช้ในทริปนี้เนาะ สามร้อยห้าสิบสามจุดสี่ กิโลเมตร เอเวอเรจอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่จุดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตร ทริปนี้ถือว่าเป็นทริปที่ ประหยัดค่อนข้างที่จะมากนะครับสำหรับช่องของเราเนาะตั้งแต่เราทำคลิปมา ทริปนี้น่าจะเป็นทริปที่อัตราเอเวอเรจได้มากที่สุดแหละ ปกติอยู่ที่ ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะ ไม่เคยเกิน สามสิบ สักทีนะฮะ พาร์ทนี้ถือว่าทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันออกมาได้ค่อนข้างดี ใดๆคือ อากาศดีนะครับ แล้วก็วิวสวย น้ำก็ยังไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะครับ ก็ยังมีน้ำ ไหลอยู่นะครับ น้ำยังไม่ได้ลดหายไปไหนมาก สดชื่น โอ้ยอากาศดีมาก แสงเย็นคือดีมาก ดีมากจริงๆ <laughs> เป็นเขาใหญ่นะครับ อีกมุมหนึ่งที่ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก แต่ต้องบอกเลยว่าเขาใหญ่ผมมาบ่อยมากนะครับ น่าจะมาสักรอบที่สิบได้แล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยมาทางนี้เลยนะครับ ไม่รู้จริงมาโผล่ตรงไหนกัน อ๋อ มาโผล่ตรงนี้ อ่างเก็บน้ำสายสอน นะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของถนนนะครับ เส้นที่ผมวิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เนาะเป็นถนนนะครับ เส้นที่พี่หมูแนะนำมา เราออกสตาร์ทนะครับจากสถานที่กางเต็นท์ลำตะคอง ขี่ออกมาจากลานกางเต็นท์นะครับ จะเจอถนนหมายเลข สามหนึ่งแปดสอง ซอยลานกางเต็นท์นะครับ ติดติดกันเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย ขี่ตามทางไปเรื่อยๆเลย จนมาถึงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นสามแยกที่ผมบอกในคลิปวิดีโอเนาะว่าถ้าหากเราขึ้นไปก็จะเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ มาตาม alert mouse นะครับที่ผมชี้ไปที่หน้าจอเลยนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆ สุดท้ายนะครับ เราจะมาออกบริเวณนี้ติดๆกับลานกางเต็นท์จุดชมวิวเขาร่ม ส่วนถัดออกมานะครับ ขวามือตรงกันข้ามก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำสายสอน ดังคลิปวิดีโอที่ผมกำลังอยู่ในตอนนี้
ด้านหน้าเราขวามือก็อ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ โผล่ทางนี้นี่เอง ขาเข้ามาเรามาตรงสามแยกแล้วเราก็ตรงไปนะครับ มันวนเป็น วงกลมอ่ะนะ ถึงแล้วนะครับ จุดส่องสัตว์หนองผักชีนะครับ ซ้ายมือก็เลี้ยวเข้าไปเลย มีที่จอดให้ด้านในนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ ว่า จะมีอะไรให้ดูบ่ หอดูสัตว์หนองผักชี ตรงนี้น่าจะจอดได้มั้ง จอดได้แหละ ระยะทางประมาณ เก้าร้อย เมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาที สัตว์ที่พบเห็นในเส้นทางนี้ได้แก่กวาง เก้ง หมูป่า แล้วก็ช้าง
หอดูสัตว์หนองผักชีนะครับ เปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเนาะ ด้านในนี้นะครับ ห้ามค้างพักแรม แล้วก็ห้ามยานพาหนะทุกชนิดเข้า
ลืมล็อกรถ โอเค ล็อก สามสิบ เมตรก็ถึงนะครับ มอไซค์ ดีมากๆ ดีมากจริงๆ เหมาะแก่การแบบ มาพักผ่อนนะครับ แบบนี้มากๆ ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกา สี่สิบเจ็ดนาทีนะ ใกล้จะ ห้าโมงเย็นแล้วครับ บรรยากาศดีงามมาก นี่นะครับ ชมหน้าของผู้ที่ ไม่ได้มาด้วยนะ <laughs> ไม่ได้มาด้วยแต่อยากทราบรายละเอียดว่าตอนนี้อยู่ไหนนะฮะ ก็วิดีโอคอลให้ดูไปเลยจ้า วิวตรงนี้คือสวยมากคุณผู้ชม สวยมาก สวยมากจริง แล้วด้านล่างที่เดินลงไปนะ มันจะมี บริเวณตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นหญ้าคาหรือไม่ก็หญ้า หญ้าแฝกอะไรสักอย่าง มันออกดอกทุกคน ดอกสีขาวบานสะพรั่ง และนี่ก็คือ ลานส่องสัตว์นะครับหนองผักชี
และหอที่ตั้งตระหง่านนะครับด้านหน้าเราก็คือหอส่องสัตว์ของหนองผักชีนี่แหละใช้เวลาเดินเท้ามาประมาณ ยี่สิบห้า นะครับถึง สามสิบ นาที ส่วนตัวผมคาดคะเนว่าหอส่องสัตว์นะครับมีความสูงประมาณตึกสี่ชั้นได้บันไดขึ้นก็จะเป็นไม้ทั้งหมดนะครับส่วนที่เห็นเป็นเศษดินเศษฝุ่นนี่ไม่ใช่ปลวกแทะนะเป็นดินจากรองเท้านะครับของนักท่องเที่ยวนี่แหละน่าจะมาช่วงที่มันฝนตกนะครับดินติดเท้าแล้วก็เดินขึ้นมาทำให้เศษดินเศษฝุ่นค่อนข้างเยอะไม่ใช่ปลวกกัดแทะไม้แต่อย่างใดนะครับวิวทิวทัศน์ด้านบนก็จะประมาณนี้ฮะมองไกลสุดลูกหูลูกตาป่าเขาเขียวชอุ่มชุ่มตาจริงๆ
เคลื่อนคล้อยฝันเราไม่เคยหยุดนิ่ง เสน่ห์ของธรรมชาติรออยู่ เดินทางไปสุดใจจริง ฟังเสียงน้ำตกกระทบหิน
เอาเป็นคูณหนึ่งใช่ไหมครับ
เสียงนกร้องเพลงหวานหู
สามสองหนึ่งครับ
ในป่าใหญ่เรารู้สึกพิเศษกับทุกการเดินทางอันสนุกสนานธงชัยทางท่องเที่ยวไป
สามสองหนึ่งครับ สามสองหนึ่งครับ ครับ ได้ครับ
ทุกการ
ในระหว่างขากลับนะครับที่กำลังเดินไปยังรถมอเตอร์ไซค์เนาะเราก็ได้ยินเสียงช้างดังมากนะครับร้องมาจากฝั่งตรงข้ามด้านซ้ายมือนะครับฝั่งโป่งชมรมเพื่อนรีบคว้ามอเตอร์ไซค์นะครับขับไปเพื่อให้ถึงจุดนั้นอย่างไวที่สุดนักท่องเที่ยวนะครับมาชมสัตว์ยืนส่องสัตว์ถ่ายรูปโน่นนี่นั่นบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะเนาะแต่ละคนก็มีจุดมุ่งหมายเช่นกันครับก็คือมาดูพ่อใหญ่หรือว่าช้างลงมากินดินบริเวณโป่งช้างหรือว่าโป่งดินจริงๆก็เรียกได้หลายแบบหลายชื่อนะครับขออนุญาตอธิบายถึงข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมอีกสักหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าโป่งช้างคืออะไรมีประโยชน์ยังไงสำหรับช้างหรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายทำไมช้างและสัตว์อื่นๆต้องลงมากินดินบริเวณโป่งดินหรือว่าโป่งช้างเพราะดินในบริเวณพื้นที่เหล่านี้มีแร่ธาตุและสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของพวกสัตว์ซึ่งไม่สามารถหาได้จากพืชหรือว่าอาหารที่พวกสัตว์กินตามปกตินะครับโดยเฉพาะในอาหารของช้างที่ส่วนใหญ่เป็นพืชอาจขาดแร่ธาตุสำคัญเช่นโซเดียมแคลเซียมแมกนีเซียมและธาตุอื่นๆที่ช่วยเสริมในระบบต่างๆในร่างกายเช่นระบบประสาทกล้ามเนื้อและโครงสร้างกระดูกข้อมูลคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ
ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับเกือบจะหกโมงเย็นละเดี๋ยวเรากลับเข้า ที่พักกันเลยดีกว่านะครับเริ่ม <laughs> ผมเริ่มหิวข้าวแล้วนะฮะเดี๋ยวไป ทานข้าวกันละนะครับแล้วก็พักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้านะครับไปต่อยังน้ำตกเนาะแต่ว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าน้ำตกที่เขาใหญ่เยอะเหลือเกินบริเวณนี้หอมดอก นะครับตีนเป็ดมาก กลิ่นค่อนข้างที่จะ <laughs> แรงนะ สำหรับบางคนก็ไม่ชอบนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันมันก็ไม่ได้แย่กลิ่นดอกตีนเป็ดมันก็ มันมันไม่ได้แย่นะผมรู้สึกว่ามันก็หอมอ่ะอืมแต่บางคนแบบได้กลิ่นไม่ได้คืออ้วกอะไรประมาณนั้นไป
เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จเดี๋ยวผมจะพาแวะไปดูศูนย์อาหารหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตรงข้ามนี้มันจะเป็นศูนย์อาหารนะครับ ไปดูกันว่า มีอะไรทานบ้าง
ตอนนี้เราอยู่บริเวณศูนย์อาหารนะครับ ตรงข้ามกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนาะที่เรามากันเมื่อเช้า ด้านในศูนย์อาหารนะครับ มีเมนูหลากหลายให้เราได้เลือกทานกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวราดแกงอาหารตามสั่งต่างๆ ก็มีหมด ผลไม้แกะผลไม้ปอกนะครับ มีหมดลูกชงลูกชิ้นนะครับ ค่อนข้างมีให้เลือกหลากหลาย ผมเดินทางมาถึงที่พักนะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีเนาะ เจอน้องกวางนะครับ ฝูงหนึ่งประมาณ สามสี่ ตัวมาเดินเล็มหญ้าเนาะบริเวณลานกางเต็นท์ ก็คงจะเป็นความเคยชินของน้องกวางแล้วแหละนะครับ ที่จะเจอคนมากๆ น้องค่อนข้างที่จะเชื่องมากเลยนะครับ เดินไปลูบได้เลยนะ ลูบหัวเกาคางได้ <laughs> เหมือนหมาเลยนะครับ มาดูในส่วนของห้องอาบน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ โอเค แต่ว่าจะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ถ้ามาช่วงหน้าหนาว อากาศหลัก สิบ องศา <laughs> บอกเลยว่าโอ้โห เป็นการอาบน้ำที่ทรมานมากนะครับ วันที่ผมมานี้อากาศต่ำสุดก็คือ สิบเก้า องศานะ ช่วงที่เรากำลังจะอาบน้ำนี้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศานะครับ ถือว่า <laughs> อุ้ยเย็นเฉียบเหมือนกันนะ ส่วนห้องสุขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นแบบนั่งยองเนาะ
ได้ยินเสียงหน้าเต็นท์นะครับ เปิดเต็นท์ออกมา เจอกวางโอ้ย ตัวเบลเลอร์ เปิดหน้าเต็นท์มาได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก แม่กวาง ลูกอยู่นู่นตัวน้อยๆนะลูกขึ้นมาแล้ว สวัสดี สวัสดีมนุษย์ <laughs> ใกล้ชิดธรรมชาติมาก
หลังจากอาบน้ำนะครับ กินข้าวเย็นเสร็จแล้ว เอาขยะไปทิ้งดีกว่านะครับ ไม่อยากจะทิ้งไว้ในเต็นท์เนาะ ถ้าหากว่าทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ อาหารอาจจะส่งกลิ่นแรง ทำให้สัตว์ได้กลิ่นและมาคุ้ยเต็นท์เราได้ในช่วงเช้า เดินถัดออกมาไม่ไกลครับ ก็จะเจอสถานที่สำหรับทิ้งขยะเนาะ ห่างจากบริเวณที่เรากางเต็นท์หน้าห้องน้ำนะครับ ไม่ไกลเนาะ ประมาณ สิบ เมตรมั้ง เดินมาแป๊บเดียว
ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบ องศานะครับ ค่อนข้างที่จะหนาว หนาวเลย ไม่ไหว ตื่นมาใส่เสื้อกันหนาว นอนไม่ได้
หนึ่งนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเสียงลิงกัดกันนะครับดังมากนอนไม่หลับอากาศตอนนี้สิบเก้าองศา
ต้องบอกว่าผมแทบจะไม่ได้นอนเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวก็ลุก เดี๋ยวก็ลุกนะครับ ลิงกัดกันทุกครึ่งชั่วโมงนะฮะ ไม่ได้นอน ไม่ได้นอนจริงๆ
สวัสดีตอน เจ็ดโมงหกนาทีฮะ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลย
แปรงฟันอยู่ดีๆฮะ ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กด้านหลังห้องน้ำนะครับ พอหยิบกล้องเข้ามาแพลนดู โอ้โห กวางเป็นฝูงฮะ นับไปนับมาได้ประมาณเจ็ดตัว ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณที่น้องใช้นอนเป็นประจำนะ เพราะว่าดูจากพื้นดินนะครับ ค่อนข้างที่จะโล่งเตียนเลย หลังจากทำภารกิจส่วนตัวเสร็จนะครับ ได้เวลาเก็บของละ ส่วนแผ่น ground sheet นะครับ หรือที่หลายคนเรียกว่าฟุตปรินท์ ช่วงเช้าค่อนข้างที่จะชื้นเนาะ จากน้ำค้างยอดหญ้านะครับ ทำให้เปียกไปหมดเลย ผมก็
เช็ดก่อนนะครับ พยายามให้แห้งที่สุดแล้วก็ผึ่งลมไว้สักพักนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความชื้นเนาะ ถ้าหากเราเก็บไปทั้งชื้นเลย อาจจะทำให้แผ่น ground sheet หรือว่า footprint ของเรา อายุการใช้งานสั้นลงเนาะ
คืนเดือนใต้แสงดาวเบา รักในใจนั้นแสนหวาน Thongchai Time ท่องเที่ยวไป ทุกการเดินทางคือเรื่องใหญ่
ก็ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ อุณหภูมิหน้าปัดเลื่อนไมล์ปัจจุบัน ยี่สิบเอ็ด องศาเนาะ ก็ถือว่าหนาวอยู่นะ ยังหนาวอยู่ <laughs> แปดโมงจะเก้าโมงแล้วยังหนาวอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางออกจาก ลานกางเต็นท์ลำตะคองแล้วนะฮะ เราจะไปต่อกันที่น้ำตกเหวสุวัตกันดีกว่า น้ำตกเหวสุวัตเลี้ยวซ้าย ห้ากิโลเมตรนะครับ จากจุดกางเต็นท์ลำตะคองไปเนาะ Let's go เรามาถึงกันแล้วนะครับ น้ำตกเหวสุวัตอยู่ซ้ายมือเรานะครับ ส่วนขวามือนี่ก็จะ เอ่อ มีนะครับศูนย์อาหารอยู่นะ บริเวณจอดรถมอเตอร์ไซค์ครับ ขอจอด ใกล้ๆร่มนิดนึงแล้วกัน นะฮะ อึ๊บ แล้วเราจะทานข้าวกัน อยู่ที่นี่เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเดินลงไปก่อนหรือว่าทานข้าวก่อนดี อืม ลงไปดูก่อนแล้วกัน ขึ้นมาแล้วค่อยทานข้าว ถ้าหากว่าทานข้าวอิ่มแล้วไปเดินมันจะจุกนะฮะ
ในส่วนของน้ำตกเหวสุวัตนะครับ เปิดให้บริการ เจ็ดนาฬิกาศูนย์ศูนย์น ปิดบริการ สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์ศูนย์น นะครับ
และนี่ก็คือภาพมุมสูงฮะของน้ำตก สวยนะ รู้สึกว่าน้ำเยอะมากนะครับช่วงนี้ เยอะกว่าทุกที ที่มาทางลงค่อนข้างที่จะชันนะ แล้วก็ ราวจับนะครับ ถ้าเรามาช่วงเช้ามันจะชื้นเนาะ เวลาเราเอามือไปสัมผัสนะ สนิมติดติดมือมาเป็นสีเป็นสีส้มเลย สีสนิมเลยนะครับ เวลาจับ ก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับมือใครที่ มีแผล นะครับ แผลสด แผลเปิดอะไรก็ตามนะครับ จะจับก็ระมัดระวังด้วยเนาะ เพราะว่าอาจ ไปถูกสนิมนะครับ อาจจะติดเชื้อได้ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นละอองน้ำได้เลยนะ ฟุ้งกระจายในอากาศเต็มไปหมดเลย ผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าในมุมมองของสายตานะครับ มันมองเห็นแบบ ชัดมาก ชัดมากๆ น้ำกระเซ็น เดี๋ยวจะพาเข้าไปใกล้น้ำตก หน่อยละกัน
เสน่ห์ของธรรมชาติรออยู่ เดินทางไป สุขใจจริง ฟังเสียงน้ำตกกระทบ
น้ำกระเซ็นกระเซ็นใส่เราเยอะมากเลยนะแบบลมมันพัดกระเซ็นมาฝั่งเนี้ยแทบจะเปียกอยู่แล้ว
ขึ้นมาจากน้ำตกเหวสุวัตนะครับก็เข้ามายังศูนย์อาหารเนาะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวครับกินเป็นอาหารมื้อเช้าเนาะของวันนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับปทุมธานีกัน
ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับกำลังมุ่งหน้าออกจากน้ำตกเหวสุวัตเนาะก็คาดว่านะครับน่าจะเดินทางกลับปทุมธานีเลย น้อง น้องไปไหนแล้วล่ะน้องกินหญ้าอยู่ข้างถนนนะฮะไม่รู้ว่าตัวอะไร เก้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่ารักมากเลยพอเห็นใกล้ๆแล้วน่ารักน่ารักเชื่องมากนะครับ ขออนุญาตเล่าย้อนความถึงเรื่องราวของเมื่อคืนกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> เมื่อคืนบอกเลยว่านอนไม่หลับเลยนะฮะ หลับหลับตื่นตื่นตลอดทั้งคืนนะครับแล้วก็บวกกับเสียงสิงสาราสัตว์นะครับพวกลงพวกลิงนะครับดึกดึกดื่นดื่นกัดกันอยู่นั่นแหละโอ้โห ทรมานมากเสียงดังรบกวนเราไม่เท่าไหร่นะแต่บางทีอ่ะมันวิ่งผ่านแบบมันวิ่งผ่านหน้าเต็นท์เราอ่ะมันวิ่งไล่กัดกันนะครับทุกคนแล้วแบบ เสียงขู่มันแบบตัวใหญ่มากอ่ะเสียงมันใหญ่อ่ะตัวมันน่าจะใหญ่มากอ่ะ อุอะอะอะอุอะอะอะอยู่ <laughs> โอ้ยน่ากลัวไอเราจะหลับให้สนิทก็ไม่กล้านะครับกลัวมันจะมาพังเต็นท์
ก็คงเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่ดีของชีวิตผม เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะอยู่ในความทรงจำถ้าไม่ออกมาใช้ชีวิต ถ้าไม่ออกมากางเต็นท์แบบนี้ ไม่ออกมาสถานที่แบบนี้ ก็คงจะไม่ได้ประสบการณ์แบบนี้เช่นกัน ก็สนุกดีครับ มีความสนุกตื่นเต้น และก็ขนหัวลุกไปในตัว ขากลับลงมานะครับ หน้าด่านเก็บเงินก็มีจุดนะครับซื้อของฟงของฝากนะครับ ผลไม้ต่างๆนะครับ เครื่องดื่มหรือว่าของป่านะครับ ชาวบ้านก็จะมากางจุดสกัดเพื่อขายของบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราก็ได้ผลไม้นะครับอย่างสองอย่างนะครับ ซื้อไปฝากคุณเรสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอจบไว้ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เรากลับมาเจอกัน อี พี หน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ part หน้าผมจะไปกางเต็นท์หรือว่าไปท่องเที่ยวที่ไหน ไว้มาเจอกันโอกาสหน้าจนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ จากช่อง Thongchai Time
ป่าใหญ่ แคมปิ้งมีความหมาย